มนต์เสน่ห์เชียงใหม่ เมืองดอกไม้งาม เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นายสุทธิพงษ์ จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วย ดร.วันดี กุญชรยาคง จุลเจริญ ประธานสภาสตรีแห่งชาติ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ และนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย ร่วมกันเปิดงานมนต์เสน่ห์เชียงใหม่ เมืองดอกไม้งาม ที่สวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ นำโดยนายพิชัย เลิศพงศ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2565 เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง สอดรับกับนโยบายการเปิดประเทศของรัฐบาลและนโยบายการเปิดเมืองของจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นไปตามมติคณะกรรมการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายประจน ปรัชกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ กล่าวต้อนรับ พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการเชียงใหม่หัวหน้าส่วนราชการ รวมถึงประชาชนชาวเชียงใหม่ร่วมในพิธี นายสุทธิพงษ์ จุลเจริญ กล่าวว่าจังหวัดเชียงใหม่ไม่ได้เป็นสองรองใครในโลกนี้ ด้วยมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ประเพณีวัฒนธรรมที่เก่าแก่ ศิลปวัฒนธรรมที่สวยงาม ภูมิประเทศ ภูมิอากาศ ที่ชวนมาเยือน โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำใจของคนเชียงใหม่ที่งดงาม เป็นเจ้าบ้านที่ดีจนทำให้นานาชาติไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรืออังกฤษ ยุโรป จีน ต่างก็ยกย่องให้จังหวัดเชียงใหม่ เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ติดอันดับโลกในลำดับต้นๆ ทำให้เกิดภาพลักษณ์และบรรยากาศที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ได้มาร่วมเยี่ยมเยือนมาพักอาศัยอยู่จังหวัดเชียงใหม่ เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งจะเกิดผลดีต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยรวมของคนเชียงใหม่ แล้วก็ของประเทศไทยด้วย หากนักท่องเที่ยว1คนใช้เงินแค่100 บาท หรือ 1,000 บาทที่เชียงใหม่ เมื่อมีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ก็ทำให้เงินหมุนเวียนส่งผลให้เศรษฐกิจรากของจังหวัดเชียงใหม่ ดีขึ้น พี่น้องประชาชน พ่อค้า แม่ค้า ผู้ประกอบการ จะมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างมีความสุข ภายในงานได้นำไม้ดอกไม้ประดับมาประดับตกแต่งอย่างงดงาม สะท้อนถึงอัตลักษณ์ความสวยงามและรุ่งเรืองของจังหวัดเชียงใหม่อย่างยิ่งใหญ่ บนพื้นที่กว้าง 27 ไร่ มีการประดับไฟจัดสวนดอกไม้เมืองหนาว อาทิดอกทิวลิป ดอกลิลลี่ ดอกไฮเดรนเยียน ช่วงนี้ทั่วเชียงใหม่ ดอกไม้กำลังเบ่งบานเต็มที่สวยงามมาก ต้องเตรียมกล้องที่มีความจุเยอะๆ มาบันทึกภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก ไปอวดเพื่อนๆ ที่บ้านนะครับ ส่วนมืออาชีพก็ต้องใช้กล้องระดับโปรมาบันทึกความสวยงามของ ดอกไม้ ที่ ผู้จัดคือองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ จัดได้อย่างงดงามด้วยงบประมาณ 40 ล้านบาท สำนักข่าว9ล้านวิว ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนการทำคลิปอย่างเป็นทางการ วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายสินค้าของที่ระลึกของฝากในราคามาตรฐาน หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านคุณภาพทำเลทอง ในราคาที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ หัดเงินหัดทอง ผ่อนคลาย หายเมื่อย ด้วยหมอนวดผู้เชี่ยวชาญ ผ่านการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขทุกสาขา ใหม่บีโก้ไม่มีสารพิษ ใช้ง่ายสะดวกสบาย ซื้อไปใช้ตามเอกสารกำกับ มีจำหน่ายที่ร้านดังต่อไปนี้ รับไปจำหน่ายกำไรงาม
เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปของสำนักข่าว9ล้านวิว โปรดกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย